สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรไอติมถั่วดำโบราณนะครับสูตรวันนี้การันตีความอร่อยให้ด้วยเลยรสชาติออกมาก็หอมกลมกล่อมมากๆครับเดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะครับว่า1แท่งตกแท่งละกี่บาทนะครับเผื่อมีเพื่อนๆอยากจะนำไปทำขายนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ไปด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราแช่ถั่วดำไว้ก่อน 5-6 ชั่วโมงหรือใครจะแช่1คืนก็ได้นะครับพี่บิ๊กแช่1คืนนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำต้มถั่วดำนะครับน้ำต้มถั่วดำใช้ 800 ml ครับ จากนั้นก็นำถั่วดำมาต้มได้เลยครับใส่ถั่วดำลงไป ตามด้วยน้ำเปล่าที่เป็นน้ำสะอาดนะครับ 800 ml จากนั้นก็เปิดเตาได้เลยครับเราจะใช้ไฟแรงในการต้มนะครับต้มไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับหรือต้มจนกว่าถั่วดำของเราจะสุกนะครับ วิธีเช็คนะครับว่าถั่วดำของเราสุกหรือยังก็ให้ตักมาชิมได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าถั่วดำยังแข็งๆอยู่ก็ต้มต่อได้เลยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดถั่วดำเปื่อยแล้วก็ปิดเตาลงได้เลยครับ ต่อมานะครับเราก็จะนำมากรองสักหนึ่งรอบเพื่อที่จะแยกถั่วดำแล้วก็น้ำถั่วดำออกมานะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของตัวเนื้อไอติมกันนะครับใส่หัวกะทิลงไป 500 ml ครับ ตามด้วยแป้งข้าวโพดครับ 2 ช้อนโต๊ะแป้งข้าวโพดจะช่วยทำให้ไอติมของเราไม่ได้มีความแข็งโป๊กจนเกินไปเวลาที่เรากัดเข้าไปนะครับแล้วก็ชะลอการละลายของไอติมได้ด้วยครับผมจากนั้นก็คนให้แป้งข้าวโพดของเราละลายดีเลยนะครับอย่าให้เหลือเป็นเม็ดๆนะครับคนให้ละลายดีเลย เมื่อละลายดีแล้วนะครับก็ใส่ข้นจืดลงไป 125 ml ครับ ตามด้วยน้ำต้มถั่วดำนะครับ 300 ml ถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำต้มถั่วดำใครไม่ถึง 300 ml นะครับก็ให้ผสมน้ำเปล่าเข้าไปนะครับผมผสมให้ถึง 300 ml นะครับจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย นำมาต้มได้เลยครับในการต้มรอบนี้ให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางนะครับผมแล้วก็อย่าลืมหมั่นคนถ้าเกิดว่าไม่คนจะทำให้แป้งข้าวโพดติดก้นกระทะแล้วก็ไหม้ได้นะครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญอยู่เหมือนกันครับคนไปจนกว่าส่วนผสมของเราจะเดือดครับ เมื่อส่วนผสมของเราเดือดแล้วนะครับก็ปิดเตาลงได้เลยต่อมาเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป 8 ช้อนโต๊ะความหวานสามารถปรับเพิ่มรสได้นะครับเวลาที่ไอติมแข็งตัวมานะครับมันเหมือนความหวานมันจะ drop ลงอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือ1/4 ช้อนชาครับ ตามด้วยนมข้นหวาน 35 ml นมข้นหวานจะเพิ่มความหวานที่กลมกล่อมนะครับ กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาครับ เคล็ดลับความอร่อยนะครับกลิ่นนมแมวใส่ประมาณ 8-10 หยดได้เลยนะครับอันนี้ก็พี่บิ๊กใส่เพิ่มทีหลังนะครับผมหรือถ้าเกิดว่ายังไม่หอมเพื่อนๆก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับให้เรานำมากรองสักหนึ่งรอบเผื่อมีเศษแป้งหรือว่าเศษอะไรติดมานะครับเมื่อเสร็จแล้วก็พักให้ส่วนผสมของเราอุ่นตัวหรือว่าเย็นตัวก่อนที่จะนำไปเทใส่พิมพ์นะครับผม ในส่วนของพิมพ์ไอติมนะครับพี่บิ๊กใช้เป็นพิมพ์ไอติมซิลิโคนหาอะไรรองฐานก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ถั่วดำของเราลงไปเลยถ้าเกิดว่าทำกินเพื่อนอยากจะใส่เยอะกว่านี้ก็ใส่ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าทำขายถ้าใครอยากจะ save ต้นทุนก็ใส่น้อยกว่านี้ได้เลยนะครับพี่บิ๊กก็ตักใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับผมหลังจากนั้นก็เทส่วนผสมของเราลงไปเลย เมื่อเทครบแล้วนะครับให้ใช้ไม้ตะเกียบคนหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ส่วนผสมของเราตกลงไปข้างล่างได้อย่างเต็มที่ครับ หลังจากนั้นก็นำฝามาปิดได้เลยครับผม เสียบไม้ไอติมลงไปเลยครับ ไม้ไอติมก็แนะนำให้แช่น้ำก่อนก็ได้นะครับ ในส่วนที่เหลือก็ตักใส่ให้ครบทั้งหมดเลยครับ วันนี้เราจะได้ไอติมถั่วดำทั้งหมด 12 แท่งนะครับ หลังจากนั้นก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซเป็นเวลา 6-7 ชั่วโมง หรือใครจะแช่ 1 คืนก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นแต่ละเครื่องด้วยครับ พี่บิ๊กจะปรับระดับความเย็นของช่องฟรีซนะครับ ระดับสูงสุดเลยนะครับผม เมื่อครบเวลาแล้วก็นำออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับ หลังจากนั้นก็เปิดฝาออกได้เลย ดึงดึงบิดบิดนะครับ เพื่อให้พิมพ์แยกออกมาจากตัวของไอติมนะครับ หรือว่าใครจะนำไปจุ่มน้ำก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าจุ่มน้ำนาน เดี๋ยวจะทำให้ไอติมของเราละลายได้ครับ หลังจากนั้นก็ดึงไอติมออกมาได้เลย ตอนนี้กลิ่นไอติมหอมมากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำขายนะครับ ก็หาถุงพลาสติกนะครับ3คูณ5นิ้ว มาใส่กับแท่งไอติมแบบนี้เลยนะครับ เราก็บรรจุเข้าไปแบบนี้เลยทำให้ครบทุกแท่งเลยครับผม เมื่อครบแล้วก็จะได้แบบนี้เลยครับ ใครจะนำสติกเกอร์มาติดเพื่อให้ดูหน้าตาน่าซื้อมากขึ้นก็ได้นะครับ วิธีการเก็บรักษาก็เก็บรักษาไว้ในช่องฟรีซนะครับ หรือว่าตู้แช่แข็งครับ ก่อนที่จะไปคำนวณต้นทุนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาตินะครับ มีความหอม มีความเข้มข้น มีความมันนะครับ แล้วก็ทุกอย่างลงตัวมากๆเลยครับ สูตรนี้พี่บิ๊กการันตีอร่อยมากๆเลยครับผม มีความหอมของนมแมวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันว่าตกแท่งละกี่บาทนะครับ ต้นทุนรวมโดยประมาณนะครับจะตกอยู่ที่ 59 บาทจุด61 สตางค์ เราได้ไอติมทั้งหมด 12 แท่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะตกแท่งละ 4 บาทจุด97 สตางค์ครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าถุงค่าสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ค่าอื่นๆ ราคาที่ควรขายก็ขายอยู่ที่ 12 บาทถึง 20 บาทได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเอากำไรมากเอากำไรน้อยนะครับ สูตรนี้พี่บิ๊ก confirm อร่อยมากๆเลย ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ